พี่เจลองนี่พี่เจอาเลนอาเลนอาเลนโอเคอาเลนแบบพี่เจมีเฮือกที่สองสองรอบ
เงือกที่สองสองรอบ
เจอไว้ มาแล้วนี่ตีให้ไป อย่าหยุดอย่าหยุดโอ้โหอย่าหยุด โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนคุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้อยู่การรีวิวฮีโร่ใหม่นะครับดอเรียนะครับ ในตำแหน่งของ support นะครับก่อนอื่นที่ไปดูการรีวิวเนี่ยมาดูดีกว่าว่า skill ต่างๆของเธอเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะสำหรับดอเรียนะครับไปรับชมกันเลยครับก็เดี๋ยวมาอธิบายที่ตัวของ skill passive กันก่อนนะ passive ของดอเรียนะครับดอเรียเนี่ยจะมีความพิเศษกับการอยู่ในน้ำจะกลายร่างเป็นนางเงือกได้นะฮะเมื่อยืนอยู่บนพื้นผิวที่เป็นน้ำนะครับไม่ว่าจาก skill 2หรือเป็นน้ำปกติจริงๆเนี่ยตัวดอเรียก็จะตีกระจายวิ่งเร็วแล้วก็โดน slow น้อยลงนะครับบวกกับรีเลือดด้วยช่วงต้นเกมอาจจะเห็นผลไม่ชัดเดี๋ยวลองสักเวลเยอะๆหน่อยน่าจะเห็นผมชัดกว่าโอเคมันจะรีเลือดประมาณนี้เวลเยอะมันจะได้ฮิวชัดแต่ว่าตอนต้นเกมน่ะจะยังไม่เห็นเลขขึ้นแต่ที่มันฮิวเรื่อยๆนะครับฮิวไวมากนะตอนอยู่ในน้ำนะครับอ่ะอันนี้คือ passive ของดอเรียก็ตีกระจายด้วยเป็น AOE นะครับสามารถเดินตีแบบคาเฟดี้ได้ด้วยเพราะงั้นมันก็จะรักษาระยะง่ายหน่อยนะครับอ่ะนะครับมาถึง skill หนึ่งกันบ้างครับ skill หนึ่งของดอเรียครับถ้าเกิดไล่ skill นี้นะครับก็จะปล่อยคลื่นเสียงไป3ทีนะครับถ้าเราไล่ในน้ำก็จะมี knockback ให้ในฮิตสุดท้ายนะครับแล้วก็ถ้าไล่บนบกจะเป็นแค่ slow แต่อันนี้คือสิ่งที่ควรรู้คือไอจังหวะการกระแทกเนี่ยจะใช้ได้ต่อเมื่ออีกฝั่งอยู่ใกล้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวดอยลองใช้แบบไกลๆให้ดูว่ามันไม่ติดจริงๆนะครับ แล้วมันเป็น slow เฉยๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆมันจะเป็นกระแทกนะครับ ประมาณนี้เท่ากับระยะตีครับสมมติอีกฝั่งยืนในระยะตีก็จะกระเด็นนะครับประมาณนี้ถ้าไกลกว่านี้ก็ไม่น่าติดนะครับ ไม่ติดเห็นปะอ่ะมันก็จะประมาณนี้ก็มีข้อเสียนิดหนึ่งคือมันไม่ได้ผลักไกลมากเพราะงั้นก็จะไม่ได้ใช้งานง่ายเท่าไหร่ถ้าอยากจะได้ knockback นะครับต้องไปยืนใกล้ๆนี่อารมณ์เหมือนปัดอิลูเมียประมาณนั้นนะครับมันก็จะใช้ได้ถ้าเรายืนใกล้ๆนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วก็ไอ้ skill หนึ่งเนี่ยมันก็จะสร้างเป็นคลื่นเสียงกับสะท้อนด้วยเห็นไหมไอ้ที่วงที่ใต้เท้าตูเลนอ่ะอันนั้นน่ะมันกระจาย damage กันไปกันมาได้นะครับถ้ายืนกันหลายๆตัวก็จะแรงขึ้นแต่ว่าก็ไม่ได้หวังผลง่ายเท่าไหร่สำหรับการใช้ในเกม fight จริงๆโอเคมาต่อที่ท่า2กันต่อท่า2ของดอเรียนะครับดอเรียจะกระโดด ถ้าโดดลงน้ำดอเรียก็จะไม่ได้ทำอะไรก็แค่ฮิวเพื่อนเฉยๆในวงนะครับที่ฮิวอันนี้คือโดดลงน้ำแต่ถ้ากระโดดแล้วเป็นบกตัวของดอเรียก็จะสร้างพื้นผิวตรงนั้นให้กลายเป็นน้ำแล้วก็เป็นบ่อฮิวให้เพื่อนบ่อนี้เพื่อนฮิวได้นะครับไม่จำเป็นแค่ดอเรียนะดอเรียอยู่ในน้ำอันไหนก็ฮิวเท่ากันแต่ว่าเพื่อนจะฮิวได้เท่าดอเรียนะถ้าเกิดเราสร้างบ่อนี้ขึ้นมานะครับเพราะงั้นพยายามสร้างบ่อนี้เป็นการฮิวให้เพื่อนๆเนาะแล้วก็อีก mechanic หนึ่งก็คือถ้าเกิดเราใช้ท่า2ในน้ำเนี่ยเราจะลด cooldown ได้สมมติโดดกันในน้ำเนี่ยมันก็ได้ cooldown หายไป 30%แต่ว่าดีกว่านั้นก็คือเราโดดน้ำแล้วไปพื้นก็ได้ cooldown เท่ากันนะครับพูดง่ายๆคือการสร้างบ่อใหม่เนี่ยสร้างจากในน้ำดีกว่านะถ้าเราสร้างจากบนบกสมมติเราโดดจากบนบกเนี่ย cooldown มันก็จะเต็มที่ 9 วินะครับ เพราะงั้นพยายามสร้างท่า 2 จากในน้ำนะครับดีกว่า อ่ะ ประมาณนี้ ในส่วนของ ulti จะทำงานคู่กับตัวของ Recovery นะ Recovery ของดอเรียจะไม่มีนะครับ ก็น้องจะได้ passive อันนี้ขึ้นมาแทน อันนี้เนี่ยเมื่อกดเลงแล้วเนี่ยเราจะแปะหัวใจไว้ให้ unit 1ตัวนะครับ ให้เพื่อนได้อ่ะกดได้ อ่ะ ถ้ากดอย่างนี้ไว้ปุ๊บเนี่ย คนที่ติดกับดอยอยู่เนี่ยก็จะสามารถ re ulti ได้โดยตรง คือสมมติแบบมีฮีโร่หลายตัวนะครับ สมมติมีฮีโร่ยืนกันเยอะ ตัวนึงก็ cooldown เยอะ ตัวนั้นก็ cooldown เยอะ ulti ของดอเรียมันสามารถ reset cooldown ฮีโร่ได้ cooldown skill ไหนก็ได้ที่นานที่สุดของใกล้ที่สุดของเรา แต่ว่าถ้าเกิดเราล็อกไว้ มันจะเลือกเฉพาะฮีโร่ตัวนั้น สมมติมอทอสตัวนี้ ulti cooldown นานสุดก็จะ re ulti ได้ แต่ถ้า cooldown นานสุดของมอทอสเป็นท่า 2 หรือท่า 1 มันก็จะ reset ท่านั้นให้เช่นกันนะครับ มันจะขึ้นโชว์เลยว่า skill ไหน cooldown แต่ปกติถ้าเราไม่ล็อกหัวไว้มันก็จะ reset ของตัวเองได้นะ <laughs> อันนี้เราล็อกไว้มันก็เลย reset ไม่ได้นะอ่ะประมาณนี้ point หลักๆของดอเรียก็คือมันจะ reset ulti นะครับแล้วก็ ulti ที่ reset มาเนี่ยมันก็จะติด cooldown เท่ากับ skill ที่เรา reset มาให้อย่างเช่น100วิก็อาจจะเพิ่มกลายเป็น120วิได้คือมัน cooldown นานขึ้นเยอะนะครับแต่ว่าก็ทดแทนกับการได้ ulti ใหม่ไปเลยนะครับประมาณนี้หมดแล้วนะครับตัวมันมีแค่นี้ simple นะครับพยายามใช้กับผู้ ulti ที่เล่นได้ แล้วก็ถ้าเกิดตัวไหนที่เป็นตัวที่เรารู้สึกว่าต้อง combo ด้วยก็เชื่อมหัวใจไว้ปาไว้ทีหนึ่งนะครับก็ตัวนั้นก็จะ reset ulti ให้เป็นหลักตลอดนะครับประมาณนี้ในส่วนของ combo เนี่ยนอยจะแนะนำเป็นท่าพวกใช้ในการวิ่งไล่หรือในการหนีส่วนใหญ่เนี่ยก็พยายามไล่ท่าหนึ่งในน้ำนะครับแล้วก็โดดตามถ้าเกิดระยะเราอยากได้ซีซีฝั่งอยู่ไกลเงี้ยเราก็โดดตามก็หนึ่งมาไกลๆก็โดดเข้าไปฟึบมันก็จะผลักได้ง่ายมากขึ้น ถ้าเราอยากได้ระยะดีขึ้นก็กระโดดตามเข้าไปได้นะครับเพื่อจังหวะไล่ในบางครั้ง หรือแบบบางทีเรามาจากบนบก แล้วเราอยากจะได้แบบเป็นซีซีเราก็สามารถอย่างนี้ได้แล้วก็โดดลงน้ำได้นะครับมันก็จะผลักได้เช่นกันนะครับมันไม่จำเป็นต้องอยู่ในน้ำแต่แรกนะครับแต่ว่าจังหวะท้ายๆเนี่ยควรจะอยู่ในน้ำแล้วอ่ะหมดแล้วครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูการรีวิวกันเลยดีกว่านะสับดอเรียว่าเป็นไงกันบ้างนะครับไปรับชมกันเลยพี่เจลองนี่พี่เจอาเลนอาเลนอาเลนพี่เจอาเลนพี่เจลองนึกภาพแบบพี่เจมีเฮือกที่สองสองรอบ
เฮือกที่สองสองรอบ
แบบพี่เจปกติเข้าไปรอบนึงนะถูกไหมแบบกลางดงแล้วพี่เจแบบไม่รอดแล้วแต่นี้พี่เจมีอีกเฮือกนึงเอาไว้โดดเกาะอีกหัวนึง
มาใช้คำว่ามีภาพ
มาครับมาสู่การรีวิวกันต่อนะสับ น้องโดเรียเรียกโดเรียได้ไหมอย่าเรียกดอเรียเลยตัวมันก็เล่นง่ายๆนะครับ simple simple นะครับข้อเสียงตัวนี้นะครับไม่มี recovery ครับ แต่สามารถส่งหัวใจให้คนรอบข้างได้รักนะคะอะไรอย่างงี้ได้ปะ <laughs> ไม่ใช่อะไรคือแปะ passive ไว้จะทำให้เราสามารถไล่ ulti ใส่คนนั้นได้นะครับล็อกเป้าตลอดเวลาอยู่ในวง fight อะไรอย่างงี้แค่นั้นแหละไม่ได้มีผลอะไรเลยไม่ทำให้เพื่อนรีเลือดหรืออะไรทั้งนั้นนะครับ ก็ท่าหนึ่งนะครับถ้าเกิดอยู่ในวงนะครับอยู่ในน้ำก็จะผลักได้วงเล็บว่าต้องอยู่ใกล้ๆหน่อยนะครับระยะประมาณ6เมตรที่จะผลักเนาะนอกนั้นก็จะเป็น slow อยู่ดีนะครับวันนี้ผมมาจากพี่ JOP นะครับก็ให้พี่เจเล่นอาเลนเดี๋ยวเล่น combo อาเลนกับดอเรียให้ skill 2เนี่ยถ้าไล่จากในน้ำเนี่ยมันก็จะได้ cooldown ที่ดีกว่านะครับ เนี่ยมันก็จะผลักนิดนึงนะครับเฮ้ย flicker เลยว่ะ ต้องโดดอย่างนี้นิดนึงมันก็จะมีบ่อขึ้นมานะไอ้บ่อเงี้ยเพื่อนรีเลือดได้แต่น้ำปกติเพื่อนไม่รีเลือดไง คือถ้าอยากได้แบบรีเลือดก็ต้องแบบนิดนึงนะครับก็จะอย่างเงี้ยก็จะแบบให้แบบเหยียบโดนพื้นผิวนิดนึงมันก็จะกลายเป็นบ่อที่รีเลือดได้นะครับเป็นเทคนิคที่แนะนำว่าควรทำให้เป็นอย่างน้อยๆเวลาจะเล่นจะได้แบบไม่ปล่อยไก่กันนะครับ ไป
Dragon has been
อุ้ยโอเค เกือบไม่ทัน เรามีเรียนตีวะเราเรียนตีใครได้บ้างตอนนี้ เรียนตีเอนโซได้ แต่จริงมันไม่จำเป็นต้องเรียนตีนะครับมันสามารถรี skill ที่ cooldown นานที่สุดได้ทุกท่า เนี่ยสมมติดอยเชื่อมเอนโซไว้ถูกไหมมันก็จะบอกอะไรอย่างเงี้ยโซ่ cooldown นานสุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมโดดอุโมงค์ไว้ตรงนี้ <laughs> รีเลือด นี่เสียงไทยด้วย แปลกๆผมเรียนตีให้พี่เจก่อนพี่เจไปไหนพี่เจ มันเรียนตีแล้วไม่ทัน <laughs> ผมลืมเชื่อหัวใจพี่เจไว้ หนึ่งนะครับมันแปลกมากๆครับตอนนี้ พี่เจ ผมตุยเย่ไปแล้ว
อามา ใช้คำว่ามีภาพ
ไม่เหมือนที่เราคุยกันไว้เนี่ยพี่เจ ผมออกรองเท้าลด cooldown ก่อนแล้วกันนะครับ ใช้ cooldown โคตรนานแต่อันนี้ย้ำก่อน ulti เราไม่สามารถลด cooldown ได้นะครับถ้าเรารับ cooldown ulti ใครมาแล้วมันนานไปเราก็ต้องรับต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไม่สามารถจะแบบลด cooldown ได้นะ คือออกลด cooldown มันเพื่อท่าอื่นเฉยๆนะครับ คือท่าหนึ่งเรามีข้อเสียคือถ้าเราโดนแบบปลายๆมันไม่นี่นะครับ มันไม่กระเด็นให้ แต่สามารถเราเพิ่มระยะในการแบบ กระโดดไปได้นะครับมันนึงนะผมจะตุยไปเนี่ย
An ally has been defeated. Double kill.
โดดในน้ำเล่นไปกัน
Your team has destroyed a tower.
มีวะมีประเด็นครับ ลงแล้ว ตีให้เตะก่อน ไปได้แล้วให้เตะโอ้ my god เพื่อนผมไปเกิด แต่จริงๆเราไม่จำเป็นต้องอยู่ในน้ำตอนแรกก็ได้นะครับอยู่ในน้ำตอนสุดท้ายก็ยังสามารถจะผลักศัตรูได้ก็คือกดท่าหนึ่งไปแล้วค่อยโดดลงน้ำก็ได้ถ้าสมมติอยากจะได้โดดลงน้ำจริงมันรีตัวเองได้ด้วยนะแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าจำเป็นมากขนาดนั้นนะครับมันไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่ ในการจะรีเลือดท่าหนึ่งตัวเอง แต่ไม่มีอะไรทำมาทำใช้ได้แต่มัน damage มันน้อยไง ถ้าเราไม่ได้เล่นเป็นเวทอยู่แล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก ก็พอได้พอปรับปั่นๆได้ หนึ่งนะเพื่อนผมต้องการความช่วยเหลือให้ผมติดอยู่ในนี้ หนึ่ง แข็งใจไว้ ในกุ้งมาแล้วนี่ตีให้ ไป พี่เจลองนี่พี่เจอาเลนพี่เจลองนึกภาพแบบพี่เจมีเฮือกที่สองสองรอบ
เฮือกที่ 2 2 รอบ อา มาใช้คำว่ามีภาพ
ผม ในกุ้งมาแล้วนี่ตีให้ไป อย่าหยุดอย่าหยุดโอ้โหไม่ทัน
ไอ้เหี้ยเอากูมาฆ่าแท้ๆ
แปลกๆ เกือบเท่แล้วเกือบเท่แล้วพี่เจผมเกือบเท่แล้วแป๊บนึง จะเท่แล้ว ตัวแล้วครับแต่ไม่มี damage <laughs> ไม่นะ โอ้โอ้โอ้แปลกๆ โอ้โอ้แปลกแปลกแปลกๆผมโดนจับเขาเสียเราเอาฮิวไว้แล้วเพราะงั้น <laughs> ไม่มีเอาตัวรอดแล้วอันนี้เป็นสาระนะครับคือต่อให้เราไม่ได้เชื่อมเป้าหมายอยู่แต่ถ้ามี cooldown ใครขึ้นเราก็รีของคนนั้นนะครับแต่ยกเว้นว่าเรามี cooldown ของเพื่อนอยู่ใกล้ๆดอยอยู่ใกล้ฮายาเงี้ยก็จะรีแค่ฮายานนะครับที่ดอยเชื่อมไว้ถ้าสมมติเพื่อนลืมเปลี่ยนก่อนเข้า fight ใหญ่ๆมันก็จะล็อกตัวนั้นไว้แต่ว่าถ้าสมมติเราเจอหน้ากันแล้วก็ล็อกไว้สักคนก็ได้ครับ ที่เรารู้สึกว่าจะใช้ ulti รี cooldown ได้ มาแล้วพี่เจผมมาแล้ว รี ulti พี่เจกัน ยังไม่รีแล้วกันตอนนี้มันยังไม่มีเรื่องอะไร <laughs> ยืนแช่บ่อออนเซ็น ระยะ ulti ใกล้อยู่ครับ10 กว่าเมตรได้โอ้ ไม่เป็นไรครับอยู่ได้ครับมีบ่อ
Your team has destroyed a tower.
เอาละครับ ผมพร้อมเสมอ มาแล้วครับพี่เจผมเปิดตีให้แล้วรีตีให้ไปครับพี่เจลุย ไปออินไป มาแล้วพี่เจตีสองรอบแล้วโอ้โหอย่างตึง ยังเอาแต่เราหมดแล้วพี่เจถอยกันเถอะ เอาวะเรามีคาสโลแล้วเริ่มน่ารำคาญขึ้น แล้วก็นิดนึง ผมโดดเปลี่ยนวง โดดเปลี่ยนวงดีกว่านะครับเพราะเราฮิวให้เพื่อนได้ด้วยแต่ก็ยังลด cooldown ได้นะครับ <laughs> กลายเพื่อนเดินตามวงเราหมดเลยอยากให้รีเลือด ผมต้องย้ายวงให้เพื่อนไหม โอ้ไม่พี่เจไม่มี ulti ย้ายวงครับย้ายวง มันต้องย้ายโซนให้เพื่อนได้ด้วยนะข้อเสียตัวนี้คือมันชอบให้เพื่อนมายืนใกล้ๆกันไง บางทีเพื่อนเราก็จะตายเพราะไอ้นี่นี่แหละ ผมเรียนตีให้เตะกัน ตีสองรอบไหมให้เตะปุ้ง ตีให้ ไปครับเตะ <laughs> โอเคอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิว ก็เป็น support เนาะไม่มีอะไรมากครับ reset เฉยๆเรื่องตาหนึ่งเพื่อนไม่ค่อยชอบเข้าบ่อจริงๆอะบ่อมันอะก็ดีแต่ว่าข้อเสียคือมัน fix ตำแหน่งยืนให้เพื่อนไงก็จะโดน skill โยนไปโยนมาได้ โอเค ครับก็เป็นไงครับสำหรับการรีวิวฮีโร่ใหม่อย่างดอเรียนะฮะ ก็ นี่ส่วนตัวดอยชอบการ reset ulti นะ mechanic มันดีมากเลยนะฮะท่า2นี่ heal ดีครับ heal แรงท่า1ก็วงใหญ่แต่มีข้อเสียอย่างเดียวคือมันผลักไม่ได้ไกลคือถ้ามันผลักไกลระยะ10เมตรนี่บอกเลยว่าตัวมัน meta แน่ๆนะ CC น่ารำคาญนะปัจจุบันเนี่ยดอยมองว่ามันน่าจะเป็น tier A ได้อยู่นะครับมันยังไม่ได้ในความรู้สึกดอยมองว่ามันยังไม่ได้โกงมากถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ roam meta แบบจัดๆอย่างเช่นพวกตีมี่หรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบใช้งานบ่อยๆเคสอะไรเงี้ยที่มันแบบว่า impact กับ fight ไปเลยอะไรเงี้ยคือดอเรียมันจะไปเด่นในด้านของทำให้ตัวบางตัวมันเก่งขึ้นมาเป็นพิเศษอย่างเช่นแบบ reset ulti อเลน reset ulti something มาหลอกโดด2รอบอะไรอย่างงี้คือประมาณนั้นคือทำให้ดอเรียเก่งส่วนตัวตอนนี้ดอเรีย CC มันยังคาดหวังยากอยู่นะไอระยะการใช้ท่าหนึ่งแบบใกล้ๆเพื่อให้ผลักเนี่ยค่อนข้างเสี่ยงเลยบวกกับตัวมันไม่ใช่ตัวแท้งโดยธรรมชาติด้วยมันเอาตัวรอดยากเพราะงั้นถ้าเกิดโดนอะไรไปมันก็อาจจะไม่ได้ stun ง่ายๆหรอกอาจจะได้ใช้ slow บ้างแต่ว่าไม่ได้ใช้ stun นะครับแต่มองว่าถ้าเกิดจะเล่นให้ดีต้องมีคิดคอมโบไว้ก่อนนะครับไม่ใช่แบบอาจจะหยิบมาเฉยๆอาจจะเล่นยากนะมันก็เป็นกึ่ง sup heal ด้วยเพราะงั้นมันก็จะแพ้ตัดเลือดแล้วก็แพ้ skill AOE มากไอ้ท่า2ที่วางวงไว้เนี่ยบางทีเนี่ยเพื่อนชอบมายืนรีเลือดกันในบ่อไงอาจจะรับ skill หมู่กันได้นะครับอันนี้ต้องระวังไว้นิดนึงนะฮะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวดอยให้ตัวนี้ประมาณ rank A ไว้ก่อนแล้วกันนะครับเนื่องจากท่า1มันไม่ผลักไกลนะครับมันแค่ slow ระยะไกลได้ถ้ามันผลักระยะไกลได้อาจจะดีนะครับประมาณนี้ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะมีคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยครับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน